เพลินจิต
สวัสดีครับดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพาพี่หนุ่มมาเล่นนะคะ
ครับ สามารถเล่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ต้องทำไงก่อนครับ
ก็คือเดี๋ยวลงชื่อนะคะ
ฮะลงชื่อ แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็มีล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ต้องเป็นเสื้อผ้าด้วยเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วเสื้อผ้า
นี่ไง
อ๋อมีมุมเสื้อผ้าด้วย
มีแบบอย่างอะไรอย่างนี้นะ
นะครับแล้วของแคทไม่ต้องลงชื่อ
ของแคทโอเคแล้ว
เสื้อผ้าที่ต้องใส่
เวลาเล่ นก็จะต้องมีถุงเท้าด้วยนะ
เวลาเล่นต้องมีถุงเท้าด้วยเอาก่อนเดี๋ยว่เริ่มตั้งแต่เอาด้านล่างก่อนใช่ไหมอันนี้
ใช ด้านล่างก่อนก็ได้อะ
ก็คือต้องมีถุงเท้า
มีถุงเท้าแบบว่าที่แบบเหนียวเหนียวอะเพราะว่าการลื่น
ครับ ถุงเท้าที่เป็นเหนียวเหนียวคือว่า
มันการลื่น
เป็นนิ้วเลยใส่เข้าไปตามนิ้วกันลื่น
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
กันลื่นนะครับ
การลื่น
ฮะถุงเท้า
แล้วเสื้อผ้าอุ้ยส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อมีเสื้อผ้าผู้หญิง
อันนี้นะฮะอันไหนตัวไหนเหมาะของพี่หนุ่มดี
เสื้อผู้หญิงอุ้ย อันนี้ไหมคะ
ผมใส่อย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยก็จะแบบใส่แบบกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้
กางเกงนะครับ อ๋อ
แล้วก็เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ใช่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็คือจะแบบใส่เสื้อผ้าที่แบบฟิตนิดนึง
อ๋อ เพราะว่าที่แคทบอกเมื่อตอนต้นว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อ
ใช
ที่ใส่เสื้อแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเสื้อที
่ ม่ันยืดหยุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยใช่กับกางเกงด้วยค่ะเพราะว่า
ยืดหยุ่นต่อให้กับกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะ กับกางเกงด้วยนะครับกางเกงนี้ใส่คงจะลำบากแน่
ใช่จะมา พี่หนุ่มใส่สวยนะเนี่ย
เพราะว่าใส่
อย่า
แล้วมันจะรัดรูปไป
<laughs> มันต้องใส่เกงขาสั้น
ฮะ คราวนี้เรามาดูอันนี้
จ้ะไม่เกี่ยว
ใส่ทำอะไรฮะอันนี้ทำอะไร
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่นี่สำหรับแบบว่าใส่กับเสื้ออะไรอย่างเงี้ยไงไปยุ่งอะไรกับ
ครับผม ก็มีอันนี้ทำอะไร
ที่คาดผมอะไรอย่างเงี้ยใช
คาดเหงื่อคาดผม นะค่รับนี่ต้องใช้ไหมฮะเอาไม่ใช้ห้ามใช้
ไม่ต้องไปยุ่ง <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
นะฮะ
อันนี้ก็โยคะอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเบาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้เขามีแบบชุดสำหรับผมว่าแบกใส่อันแบบใส่กระเป๋านี้ไปเลย
นี่ไง
อ๋อนี่สำหรับผู้ชายอาจจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ ใส่แล้วมันจะยืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราต้องแยกกันไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ถูกต้องค่ะ
นะฮะฝั่ง ผู้ชายก็ให้ไปเข้าฝั่งผู้หญิง
ไม่ใช่ละ
<laughs>
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
ได้ครับผมครับ
นะพร้อม
ครับน้องแคทครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับใครเอ่ย
จ้ะ ครูแอมมาค่ะซึ่งแบบจัดมาเหมาะเลยนะคะ
ครับผม ครับผมสวัสดี
สวัสดี
โหดสุดเลย
ครับครูแอม
ครับ
นะคะ
ครับผมครูแอมจะมาสอนการเล่นพิลาทิ
สอนพิลาทิสเลยค่ะใช่แล้ว
พิลาทิสครับ
สนะฮะแบบ Transformer
Reformer ฮะ
นี่ Reformer นะฮะ
Reformer เป็นอุปกรณ์ครับเรียกว่าเครื่อง reformer ครับ
ครับคราวนี้คือผมต้องเรียนถามก่อนว่าก่อนที่เราจะเล่นกีฬาพิลาทิสเนี่ยคือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเอ็นหัวเข่าด้านขวาคือมันมี4เส้นมันขาดไป1เส้นแล้วสามารถเล่นได้ไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วต้องตอบคำตอบเดียวเลยว่าเล่นได้เพราะว่าพิลาทิส
ฮะ